สวัสดีครับ เรามาต่อกันที่ข้อ 16 นะครับ ข้อ 16 บอกว่า 2% นะครับ 2% 2% นะครับ 2% คำว่าของคือคูณ 2% ของ 3% ของเงิน 1,000 บาท เห็นไหมครับ เท่ากับ 4% ของเงินกี่บาท บางคนอาจจะเป็น x เป็น y นะ ผมแทนเป็นตัว a เพราะว่าเครื่องหมายคูณกับ x ผมมันจะคล้ายกันนะครับ ทีนี้หน้าที่ของเราก็คือแก้สมการ สังเกตนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำ ประโยคสมการตรงนี้ได้แล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะครับทวนอีกนะครับ 2% คำว่า 2% ก็คือ2ส่วนร้อย คำว่าของคือคูณนะครับ 2% ของ 3% ของเงิน 1,000 เท่ากับ 4% ของเงินกี่บาท เห็นไหมครับ ผมก็แทนตรงนี้เป็น A นะครับ ทีนี้เราก็แก้สมการนะครับ โอเค เอาตัวไหนตัดดี เอาตัวร้อยตรงนี้ตัดก่อนนะครับ ตัดออกไปนะครับ ตรงนี้ตัด นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ6ส่วน10เท่ากับ4ส่วน100คูณด้วย a เอา100คูณขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็น6คูณ100ส่วนด้วย4คูณด้วย10นั่นเอง เท่ากับ a แก้สมการต่อนะครับ10ตรงนี้ตัดกัน2ตัดตรงนี้เหลือ3 2ตัดตรงนี้เหลือ5ดังนั้นนะครับ a เท่ากับ15ไม่ยากเลยนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็คือตั้งประโยคสมการให้ได้เสร็จปุ๊บก็ทำการคูณหารอะไรให้เรียบร้อยก็จะได้คำตอบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ